โอเคโอเคครับ
เอาเองจะเดินหน้าขึ้นไปทำไมวะโอ้มันมึนอะไรวะ โอ้ไปไหนอ่ะ
ผมขอรอดูตรงนี้ เห็นต้นเหิน
อ๋อโอเคโอเค
ผมดูอยู่ผมดูอยู่ไม่เป็นไรพี่
จอดไว้ตรงนี้นะ ฮะ
ผมรอดูเหินท่าสวยอยู่พี่
คุณบุญน้ำ
รถผมอยู่นู่นอ่ะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวผมพาดูสาธิตก่อน
จัดไปจัดไปลูกพี่จัดไป สวยๆลูกพี่สวยๆ เฮ้ย ได้ไหมได้ไหมผ่านเข้ารอบไหม
ได้ชิวๆผมเซียนเลยอ่ะ
เข้ารอบใช่ไหม อันนี้คือ test เหรอ
ใช่ใช่สาธิตให้เขาดู
อ๋อนึกว่าเอาจริงโอเคพี่ผมรอดูอยู่ โอเคขอบคุณครับ
อยู่ปออะไร
ไม่มีคนไปรอดูเหรอ
เฮ้ยแม่เรียกไปล้างจานแล้วเฮ้ยไอ้รถดำอ่ะไอ้รถดำอ่ะแม่เรียกไปล้างจานแล้วไอ้รถดำ
จอแถว
เดี๋ยวผมเป็นคนปล่อยอย่าพึ่งดิถอยไปเอา ดอสคันแรกพร้อมยังครับดอสคันแรก
ดอสนะ
คันฝั่งนี้อย่าพึ่งนะมิสเตอร์บุชูอย่าพึ่งนะครับ
เรื่องคุย
ผมรอดูครับผมรอดูครับ
ไปหนึ่ง
เจ็บภาพครับเจ็บภาพครับ
ดอส
ภาพครับผมเก็บภาพ
ดอสไปครับไปคนอื่นถอยคนอื่นถอย ไปเหินไปเหินเลยเหินเลย
ผมเหรอผม
ไปที่ดอสไปที่ดอสไปเลย
ไม่รอดไม่รอดพี่ไม่รอด เอาแล้วตำรวจเนี่ยก็เอาเหรอแล้วตำรวจอ่ะ
คันต่อไปดอสนะครับคันที่สอง ดอสบุญชูอ่ะดอสบุญชูอ่ะ ไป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 ดอสไปดอสไป
ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหไม่รอดโอ้โห ไม่รอดพี่ไม่รอด
ไม่รอดเหมือนกันชนก่อน
ไม่รอดอ่ะพี่ชนขอบตึกเดี๋ยวผมซ่อมรถ
ชนขอบตึกเหมือนกัน
โอ้โหชนขอบตึกอ่ะโอ้
ผมก็ชนซ่อมให้ผมด้วยรถจะพังอย่างเงี้ย
ขนนี่แม่งดึงกูมา <laughs> อะไรจะขนแม่งดึงกูมากูต้องจำใจมาเล่น ยังไงครับตำรวจผ่านไหมตำรวจบุญนำ ผ่านไหมบุญนำ
ผ่านไหมหรือไม่ได้ดู
บุญนำผ่านไหม
บาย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 
ต่อแถวเลยบุญนำต่อแถวเลยครับ ต่อแถวเลยครับ เฮ้ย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 
หาเรื่อง
ควันกูขึ้นเลย
เอาครับ ทุกคนจะประกาศคะแนน
ครับครับ
รอบแรกนะ
ครับ
ใครผ่านครับใครผ่านอยากรู้แค่นี้แหละ
หมอทำได้สวยนะ เอาก็มีเด็กบุญมีก็ได้ไป5 คะแนนนะครับ
ผมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ฟังขอใหม่
บุญชูไม่ได้เหรอ
มิสเตอร์บุญชูรับไป6 คะแนนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตีลังกาลงเลยนะ
ได้โดยที่ตีลังกาแค่ข้างล่างครับผมแต่ของหมอนี่ตีลังกาข้างบนครับ
ไอหมอมึงพลาดแล้วหมอ
ส่วนที่เหลือไม่ต้องเสียใจครับที่เหลือได้คนละ3 คะแนนนะครับ
เฮ้ยผมลอยกลางอากาศแล้วหมุนน่ะ
ผมบอกแล้วผมตีลังกาลงมาเลย ตีลังกาข้างล่างแล้วก็ขับต่อได้
จ้างซ่อมหน่อยตำรวจแม่งชนควันขึ้นเลย
ได้ครับได้
แล้วก็เซิร์กนะช่างเซิร์กช่างเซิร์กช่างเซิร์ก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 ชกชัก
ช่าง
เซิร์ก
1,000ครับ1,000 1,000 1,000ครับ
ได้เท่ากับหมอบุญชูครับ